ถ้าเขาทำงานได้ดีตรงสเปค รูปออกมาดีคลิปวิดีโอออกมาดีคอนเทนต์ออกมาดีคือเขามีทีมงานเป็นนักศึกษาทั้งหมดเลย เราก็ได้รู้จักได้เห็นทีมงานเขาเสร็จแล้วเราก็นึกว่าแล้วเราจะเอาทีมนี้แหละมาเป็นทีมทำงานให้กับเราทั้งหมดแล้วเสร็จแล้วเราจะหาคนในแบรนด์ใครที่อยากเป็นทีมสื่ออยากเก่งสื่ออยากทำภาพเก่งๆอยากทำคลิปวิดีโอหรือว่าเก่งอยู่คือมีอยู่แล้วแต่อยากมาเพิ่มเติมให้เข้ามากลุ่มนี้ ซึ่งครูคุยกับนักศึกษาไว้เรียบร้อยหมดแล้วบอสพี่อูรู้ค่ะเพราะเราตกลงราคากันหมดแล้ว แล้วให้เขาอะค่ะสอนอะไรที่ทีมสื่อเราไม่รู้ คือตอนแรกอะค่ะเราคุยเราไม่ได้คิดว่าจะตั้งชื่อว่าทีมสื่ออะไรด้วยนะเพราะทีมสื่อโบค่ะเป็นคนรับ เอ็น แอล พี จากครูไป ครูนี่ขนลุกหนักมาก เพราะว่าตอนนั้นนะคะโบก็อยู่ในกลุ่มของนักศึกษากลุ่มนี้ด้วยคนนี้ด้วยนะคะไม่ได้อยู่ในกลุ่มของเขาแต่อยู่ในกลุ่มของคนคนนี้เสร็จแล้วค่ะครูอะคุยกับนักศึกษาคนนี้ไว้ว่าครูจะตั้งกลุ่มมากลุ่มนึงเป็นกลุ่มที่จะผลิตสื่อให้กับนพเก้าทั้งหมดคลิปวิดีโอรูปหรืออะไรก็ตามอะค่ะครูจะให้ดึงมาในกลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้ เพราะว่าเขามีกลุ่มอยู่แล้วนะคะประมาณ หกเจ็ด คนครูก็จะดึงเข้ามา ผลปรากฏว่าอะไรรู้ไหมพอเราคุยกันเสร็จ โอเคนะมีกลุ่มกันเรียบร้อยแล้วปรากฏว่างานนะคะส่งไม่ตรงกำหนดส่งมาก็ผิดเขียนผิดเขียนถูกไม่ตรวจสอบงานงานออกมาแบบเด็กน้อยก็ทำได้ลูกครูยังทำสวยกว่าอีก มันเป็นการที่แบบโอเคเราช่วยก็จริงคุณไองานที่คุณส่งมาเป็นงานที่โกหกไปเอางานของครูบาอาจารย์มาส่งให้ว่าทำให้ครูบาอาจารย์ทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยเก่งอ่ะนักศึกษากลุ่มนี้เก่งมากกลายเป็นหลอกลวงหมดเลย นะคะเห็นไหมครูก็โดนหลอกนะคะ ครูก็เลยเอาเลขาโบกับเลขาพี่แหม่มเข้ามาจัดการเลยค่ะสองคนนี้ค่ะเมื่อไหร่จะส่งงานส่งให้ตรงด้วยมีสัจจะวาจาเลยนะส่งให้มันอย่างนี้เลยผิดอีกแล้วทำไมผิดซ้ำผิดซากโดนเลขาโบกับพี่แหม่มยำเละ <laughs> นะคะเออนักศึกษาเริ่มกลัวเริ่มอ่าอ่าอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วคุณคิดดูนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ โบค่ะไปตั้งทีมสื่อ กลุ่มสื่อเพื่อนนพเก้า มันเหมือนโอ้โหโบมันรู้ได้ไงโบมันรู้ได้ไงวะเนี่ย ตกใจอยู่นะคะแต่ก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราบอกโบวะตอนแรกนะเราสั่งโบไปแล้วเหรอวะก็ไปไล่ดูนะคะไม่ได้สั่งนะเฮ้ยแล้วโบรู้ได้ยังไง นะคะแล้วโบรู้ได้ไงวะ แต่เราก็ไม่ถามแต่เราก็ไม่พูด เราก็เข้าไปด้วยเลยเราก็เข้าไป คุณเชื่อไหมว่านี่คืออะไรที่แบบว่า เอ็น แอล พี สุดๆเราเลยได้ทีมสื่อที่โคตรคุณภาพ เพราะครูอะค่ะเล็งคนหนึ่ง เล็งไว้เลยนะคนเดียวเลยเล็งไว้เลย คือครูอ้อย ครูอ้อยมือตัดคลิป ที่จะต้องเป็นหนึ่งที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนักศึกษาแล้วครูค่ะจะปั้นอ้อยอะค่ะให้เป็นหัวหน้าใหญ่เกี่ยวกับการผลิตสื่ออันนี้เป็นสิ่งที่ครูพูดกับ น้องๆที่เป็นนักศึกษานะคะ ว่าครูมีคนทำสื่อภายในแบรนด์คนหนึ่งตัดคลิปเก่งทำรูปเก่งเดี๋ยวจะเอาเข้ามาเรียนรู้เดี๋ยวจะเอาเข้ามา น้องๆก็ได้เลยค่ะเดี๋ยวสอนฟรีค่ะได้เลยค่ะนู่นนี่นั่นปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะอ้อยทำเก่งกว่านักศึกษาหลายเท่าค่ะโอ้ แต่มันก็เป็นอะไรที่คุณฟังนะมันก็เป็นอะไรที่สอดคล้องกันนะคะเพราะครูค่ะไม่ได้ไปจ้างมืออาชีพ แต่ครูจ้างนักศึกษาเพราะว่าครูอยากช่วยเขา ครูแค่มีจิตใจที่ดีอยากช่วยนักศึกษาถามโบกับพี่แหม่มได้เลยว่าจริงหรือไม่จริงเพราะมันมีข้อความมีอะไรในนั้นที่เขียนเต็มไปหมดเลยเนาะโบเนาะ ครูแคปหน้าจอบางอันที่แคปได้ส่งมาในกลุ่มที่มีเลขาโบเลขาพี่แหม่มแล้วก็มีน้องนักศึกษาคนนี้เห็นไหมคะ คุณดูนะคะครูไม่เคยหยุดนิ่งแล้วมันมีอีกหลายอย่างที่พวกคุณยังไม่รู้มันมีอีกหลายอย่างที่ครูจะทำเพื่อให้แบรนด์เติบโตอันนี้แค่เล่าเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเองนะมันยังมีเรื่องของการไประดับโลกต้องไปยังไงมันยังมีเรื่องของการติดต่อการยิงแอดมันยังมีเรื่องของอะไรอีกมากมายที่คุณยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นค่ะมันเป็นโอกาสของคุณแล้วนะใครที่มาเจอไลฟ์นี้โคตรโชคดีใครยังไม่แชร์แชร์ซะ แชร์เลยเพราะว่าคลิปนี้เอ้ยเพราะว่าไลฟ์นี้ มันจะช่วยคนได้อีกเยอะมาก เข้ามาค่ะเข้ามาเหอะครูไม่ปล่อยมือคุณแน่ๆ